เบอร์5ทำเวลาไป 7.546 ครับแต่บี6ทำเวลาไป 6.686 ครับ เบอร์7 track A นะครับทำเวลาไป 6.83 ครับ track B เบอร์8ทำเวลาไป 6.413 track A ครับ พร้อม track A เบอร์9ทำเวลาไป 6.611 ครับเบอร์10 track B ทำเวลาไป 6.219 ครับ เบอร์1 track B นะครับเที่ยวที่2ทำเวลาไป 6.411 ครับ
เอียดครับ เดี๋ยวผมว่าเตรียมเบอร์ดีกว่า
track A นะครับทำเวลาไป 6.289 ครับเบอร์5 track B ทำเวลาไป 7.392 ครับ track A track B track A track B เบอร์7นะครับ track B ฟาวเบอร์7 track B ฟาวเบอร์6 track A นะครับทำเวลาไป 8.3 เบอร์8 track A นะครับทำเวลาไป 6.364 ครับเบอร์9 track B ทำเวลาไป 6.538 ครับ เบอร์11 track B นะครับทำเวลาไป 8.097 ครับ เบอร์12 track A นะครับทำเวลาไป 6.959 ครับเบอร์3 track เบอร์ 3A track B นะ 3A track B ทำเวลาไป 6.765 ครับ